ก็เป็น <rôle> ก <CCTV> <suppl él an ici> ันกํลังจะสวยเลยเพราะคุณจบโนโล่แม่ลับเป็นเพือได้ด้วยมันเข้าใจนีเข้าใจที่จริงไม่เสื้อผันสายเอนกับสายเหล็กรวมกันเนี่ย

เสียงหลอยเสียงลอยเสียงนตรีเออได้งด้ได้ดนตรีเลยเสียงนตรีแบบรุ่นเก่าอ่ไปเองแล้วไปเป็นรวยพี่เคยออกเทปมั้ยเนี่ยอยู่เล่นในร้านเนี่ยนี่ติดต้นต้นต้นเหลือนี่สิดเหลือลเ ไอเดียต้นมันแก่ยี่สิบโไกต้นก็ลุกเกือบห้าแล้วแรออันดีโอที่โก้ด้วยโก้นี่นะครับเป็นรุ่นที่เป็นทานรุ่นแรกนี่เป็นไอ้ทันที่เปลี่ยนจากมอสอเป็นมอ คนแก่ลูกแก่ลูกแม่น้อยหาไปเมื่อก่อนเนี้ยยอนของแม่ผมย้อนเมื่อก่อนเนี้ยมันจะมีมสองครับมหนึ่งมสองวันดีคืนดีมันก็มีการเปลี่ยนแปลงพี่นะสองเจ็ดจะเกิดปีอะไรยี่สิบแปดปีเอ็นานสองเจ็ดจะเกิดปีอะไร พี่กีไม่ใช่เฮ้ยแต่ไพูดจะ uh huh. อ right ่นอนขนาดนัอ่อนเกินแล้วน่ารักเกินแล้วตอนหกสี่สิบเจ็ดปีตอนเอ็นชาสองเจ็ดเนี่ยนะครับเอ็นชานี่ก็ต้องสิบแปดห้าตอนนี้ก็สสองเแล้วสิแปดลเหลือเท่าไหร่วะไม่ใ่ไม่ไม่อยากจนจังจดจ

I don't know to the one.